เหมือนหล่อครับผมเหมือนหล่อนะฮะจังหวะนี้นะครับผมวิ่งมาเหมือนหล่อเลยนะครับผม นี่แล้วกันใช้สเต็ปอ้อมข้ามสุดขอบจักรวาล เอ้ยเชี่ยโอ้ตาย เอฟ เค ใช่เหรอ
สวัสดีครับ ผม ชอน บูรณหิรัญ
ใครทุบแรงเมื่อกี้ โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ช็อตนี้ โอ้โหผิดประตูยิงทำไมเนี่ย นี่ผ่ายแล้วรู้กันหมดแล้วรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วมานี่เนี่ย โอ้โหโอ้โหมีมีล่าด้วย
Oh my God.
สุดยอดนะผู้ชมเลยคน เฮ้ย ไอ้นี่ วัดวัด ตรงนู้นนะ วัดแม่งเลยแล้วกันไป Let's go let's go
รีเซนเดียว
โอเคสวย โอ้โหโดน
Oh my God.
เอ็กเออเฮ้ย มันหล่อโอ้โห ยิงไม่โดน เหมือนหล่อครับผมเหมือนหล่อนะฮะจังหวะนี้นะครับผมวิ่งมาเหมือนหล่อเลยนะครับผม หูฟังดีเห็นไหมหูฟังห้าสิบบาทอะเออ เพลงสุดยอดครับเฮ้ย มันมาท่านผู้ชม เป็นไปได้เหลือเชื่อมากันได้ยังไงตรงนี้มากันได้ยังไง นอกหนึ่ง เป็นอะไรวะแบ็คเปียดลืมชื่อตัวสองตัวเป็น เอ้ยเอ้ยนี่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  โอ้ยแตกหนึ่งไปดีสวย ขอบคุณดาวนะเราเก็บ เชี่ยไม่กล้าบวกว่ะ There were two outside the window.
One op four remaining.
เพื่อนมันก็เดินเสียงดังเกินนะครับตึงเกินไปจริงๆเลย ไปเทนึง
You have been spotted.
ห้อยอยู่ปะเนี่ยไม่ห้อยอยู่ด้วยสุดยอด เอ เอฟ เค ใช่เหรอ เหลือเชื่อ
Your location has been compromised.
เช็คดิ ไม่ใช่ตรงนี้ เอ เอฟ เค เฮียอะไรดูมันมายิงกูอยู่เนี่ย แต่ละคนแต่ละคนไอ้เฮียทีมนู้นมันก็ปากตอแหลเก่งเกินบางทีอะ โอ้โหโดนเจ็บไอ้เฮีย บอกบอก เอ เอฟ เค แล้วปากตอแหลเฮีย เอ้ยปิงทำไมวะ ช่างแม่งสี่สิบวิโฮแม่งเลย เออสวยจี
Four eliminated.
จี ไปครับผมก็ จี จี ไปนะสำหรับทีมงานคุณภาพทุกท่าน
Successful.
เสียงอะไรวะ They're getting in from basement. Two instead checker. นี่นี่กู communication อันดับหนึ่งระดับกูแล้วอะนะครับท่านผู้ชมก็
The bomb defuser
อ้าวเฮ้ย
successfully deployed.
เฮ้ยแกจะเหี้ยบิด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 มาบิดมา ชิบหายแล้วโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูระเบิดก่อนเพื่อนกูระเบิด สวย เอา ยิงดิเออคนหนึ่ง สวยสวย อยู่ไหนอะ เอา defuser อยู่ไหนอะ
Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser.
โอ้ยเหี้ยหา defuser ไม่เจอเดี๋ยวจอโว้ย
You failed to disable the defuser. Op four has acquired a bomb.
เฮ้ยเชี่ยมันรู้กูมา รู้มากอีกพวกนี้ เอ้ยเออฝั่งนู้นน่ะ ต้องลงไหนตรงนี้กูจำแมปไม่ได้ เฮ้ย
Op four has located a bomb.
โอ้ยยิงไม่กัดไม่ตาย นี่นะกันใช้สเต็ปอ้อมข้ามสุดขอบจักรวาล โอ้เพื่อนไปแล้วอีก
Op four has deployed a defuser. You need to destroy it.
เอ้ยเชี่ยโอ้ตาย
Operator standing.
ยิงไม่คมเลยอะกลับมาเล่นแล้วยิงไม่คมเลยท่านผู้ชม เออสวย เก็บหมดโชว์ดิ เอ้ยโย
Mission failed. All friendlies were eliminated.
อีกทีไปทิ้ง
สวัสดีครับ ผม ชอนบุรณหิรัญ
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่รู้ครับเนี่ย
ผม ชอน บูรณหิรัญ
แบบว่าบริการผู้เล่นดีนะครับผมแล้วก็เกม crash ไม่บ่อยด้วยและเซิร์ฟเวอร์ก็ดีแล้วก็เล่นอย่างเสถียรแล้วก็ไม่มีโปรนะครับผมก็ที่พูดวันนี้เป็นเรื่องที่โกหกทั้งหมดเลยนะครับก็สำหรับ Rainbow Six Siege นะครับผมใครสนใจหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาททาง Steam แล้วก็ทาง Ubisoft ทาง Steam มาทาง Ubisoft นะครับผมก็ใครที่ซื้อภายในห้าวันนี้นะครับผมจะได้รับส่วนลดฟรีหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมสำหรับผู้เล่นอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็ใครที่สนใจมารีบรีบมาจับจองกันได้นะครับผม ไม่มีใครมีมือถือโทรหน่อย ไป ตามเราเปลี่ยนกำลังไป เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยแตกหนึ่งไปดิครับผม เอ้ยชั้นบนมีนะครับผม สวยพี่สวยนะครับผมก็ตอนนี้ ชีวิตเพื่อนเรามาแล้วนะครับ นี่ก็ตามก็ เอ้ยเอ้ยหัวโผล่หัวโผล่พี่ เฮ้ยแฮกมือถือด้วยว่ะ เปิดรูใหม่ก็ได้นะครับผมก็ แปะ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 ไปทีนึงโอ้ยตายได้ยังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเราจะเล่นได้ขนาดนี้นะครับผมทางฝั่งโน้นก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับผม แฮกไปทีหนึ่งไป เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จอกจะตายไป ของเฮียอะไรสาระทิ้งทิ้งไปดิ
ใจเย็นก่อนเนาะ
โอ้ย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 ยิงปืนไม่ครบเฮียอะไรเนี่ย หลังโน้นหนึ่งครับที่งานหลังโน้นหนึ่งนะครับผมก็ สปอตไบสแกนสวยพี่ เสือกเลยมัวบ้านงานเลยมัวบ้านงานบึมบัมซัมเบ้โอเคสวย